หนึ่งในภาษาวิญญาณของทุกความเชื่อคือการถวายครับ การถวาย นะครับหรือการที่เราถวายทรัพย์หรือถวายถ้าเป็นยุคก่อนที่ยังไม่มีเงินตราเนี่ยก็จะถวายแพะแกะวัวควายอะไรก็ตามที่ล้ำค่า อะไรก็ตามที่มีมูลค่า ภาษาวิญญาณของการถวาย เล็งถึงการนมัสการและต้องการให้การ เครื่องบูชาของชีวิตเราเนี่ยขึ้นไปถึงหน้าบัลลังก์ แปลว่าการถวายเป็นภาษาอย่างหนึ่งใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน และสำหรับพระเจ้าการถวายหรือการให้เป็นการสื่อสารเป็นภาษาวิญญาณว่าอะไรรู้ไหมครับ ว่า I love you ครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตร ภาษารักของพระเจ้าคือการให้พระเยซูลงมาเกิดและมาตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาป แปลว่าพระเจ้าไม่ต้องบอกว่า I love you แต่การสำแดงว่า I love you มนุษย์เนี่ยพระเจ้าให้พระบุตรผู้ที่พระองค์รักที่สุด ฉะนั้นเวลาที่เราถวายทรัพย์อย่าถวายด้วยหัวใจขมขื่นอย่าถวายด้วยหัวใจที่แบบหวงเหนียวตื่น เพราะว่าถ้าพระเจ้ารู้คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้หัวใจของท่านถ้าท่านให้ด้วยหัวใจแบบนั้นพระเจ้าก็ไม่รับ นะครับท่านอาจจะให้กับองค์กรมาช่วยประกาศข่าวประเสริฐแต่มันจะขึ้นไปถึงพระบัลลังก์พระเจ้าไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ ที่ท่านได้เรียนเรื่องภาษาวิญญาณมาแล้วผมอยากให้ท่านให้เหมือนโคเนเลียสคือให้เพราะเรารักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน ให้เพราะเราอยากที่จะให้คืนกับพระเจ้าไม่มีสิ่งใดเลยที่มาจากเราผลิตโดยเราแม้ว่างานการความรู้ทั้งหมดที่เรามีก็พระเจ้าประทานความรู้ อวัยวะครบ32เพื่อให้เราไปหาเงินได้จริงไม่จริง หัวใจที่เต้นอยู่ก็เพราะพระเจ้าอนุญาตให้มันเต้นอยู่จริงไม่จริง และแม้กระทั่งออกซิเจนก็ยืมพระเจ้ามาหายใจจริงไม่จริง ไม่เชื่อคุณลองไปเกิดอยู่ที่ดาวอังคารสิครับ มีใช่ไหมครับมันไม่มีนะครับแต่ที่นี่ยืนติดดินมีแรงโน้มถ่วงหายใจได้มีแดดส่องตากผ้าแห้ง นะครับ ระบบนิเวศทั้งหมดเราเป็นหนี้พระเจ้าและเราไม่สามารถให้พระเจ้าได้มากกว่าที่พระเจ้าให้กับเรา และเมื่อเราแสดงความรักกับพระเจ้าเราก็ให้กับพระองค์คืนกลับไปเหมือนที่โคเนเลียสรักพระองค์และก็รักเพื่อนบ้านมารักตัวเอง ฮาเลลูยา ฉะนั้นยกมือขึ้นมาแล้วทำมือแบบนี้ I love you พระเจ้าลูกรักพระองค์ขอพระองค์นำทรัพย์นี้ แทนความรักของลูก และเผาสิ่งนี้ขึ้นไปหน้าบัลลังก์ แล้วขอที่ลูกจะมีประสบการณ์ เหมือนโคเนเลียส เมื่อทูตสวรรค์ลงมาเยี่ยมเยียนลูก ปกป้องลูก นำทางลูก ในบ้านลูกจะรอดทุกคน พระพรจะลงมาเหนือสมาชิกทุกคนณ บัดนี้ ข้าพระองค์เข้ามาด้วยความรัก และขอถวายด้วยใจยินดี อาเมน อาเมน